สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel ยึดทุกอย่างจริงๆค่ะ ล่าสุดคุณหนูไม่อยู่ พี่ตรงมายึดทำเป็นห้องเกมเมอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมถ่ายคลิปอีกต่างหากลองไปดูกัน แล้วก็มีคลิปน่ารักน่ารักปิดท้ายด้วยค่ะ
อ้าว มีคนไม่อยู่บ้านก็เสร็จสิครับ โอ้โห โอ้โห ห้องเกมเมอร์ เรียบร้อยครับ อืม เรียบร้อยครับ นี่ครับ โอ้โห ไฟสีแดง ไฟสีแดง ห้องสีแดงฮะ อื้อหือ เสร็จสิครับ ผมบอกเลยว่า เสร็จผมครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนแน่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ห้องเกมเมอร์ ปั๊บ เราก็แค่นั่งอยู่นี่ อืม ปั๊บ เรียบร้อยครับ ใส่หูฟัง โดนแน่ครับ โอ้โห นี่ข้างล่าง ปั๊บ อ่า นี่ข้างบน โอ้ เบสพีทบ้านหนูแล้วนะ โชคดี โอ้โห เรียบร้อยฮะ
ทุกคนคะ เราเจออึ่งอ่างในในครัวบ้านเราค่ะ เราเล่าให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใครกลัว
ครับคุณหนู
เปิดรถให้หน่อย
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ คุณหนู
เชิญครับคุณหนูครับ
<laughs> เอ๊ะ อ้าว
เย็ดล็อกรถ
อ้าวแล้วพี่เปิดรถได้ไงอ่ะ
ฮะ
อ๋อ พี่มีกุญแจ
รถพี่มันก็ต้องเชื่อฟังพี่สิ
จ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ